กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนทวัฒน์ 2005 นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวขนม BIGGA อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับ เป็นแบบการ์ดนะ หลังจากที่ผมไปเซเว่นอื่นมาแล้วก็ ไป ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่เป็น ทาโซการ์ดกับ พวงกุญแจนะครับผมที่ผมไปได้มา แล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ก็สามารถไปรับชมกันได้นะ เผื่อใครที่สนใจนะครับ ก็วันนี้ผมก็ไปหลอย ไอแบบการ์ดมานะ หลังจากที่ขับรถไปซื้อข้าวให้พ่อนะครับ ตอนกลางคืน มันก็ตอนอัดคลิปนี่แหละ เพิ่งได้มาก็อัดสดๆเลยฮะ แต่นี้พากมาที่หลังเพราะว่า เสียงดังมากครับ มาพากที่หลังเอาตอนกลางคืนเงียบๆ เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาคัตเตอร์กรีดแกะกันเลยนะครับ ก็แกะกันไปเลยนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็เดี๋ยวผมไปเร่ง speed ให้นะครับ ก็แกะๆไปนะครับผม แกะๆไป แยกการ์ดไว้ แกะ รูดๆ ตัดๆรูดๆนะ ติดสติ๊กเกอร์มาสีด้านเชียว ตอนนี้ก็ แกะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน ส่วนขนมก็แอบๆไว้ครับ คลิปนี้มารีวิว ไม่ได้มารีวิวขนมนะครับ มารีวิวการ์ด การ์ดก็ได้มา หลังเขาจะแถมมา2ใบนะครับผม ราคานี้ก็12บาทนะครับ ในเซเว่น เดี๋ยวผมจะ แยกไว้ก่อนนะ แล้วก็มาเริ่มแกะกันเลย นะผมจะหันหลังแกะนะครับ เพราะว่า ถ้าหันมาเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์เกินไปนะ แล้วก็ นะหันหลังดีกว่า เพื่อเป็นการลุ้นนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มแกะกันเลย แกะไม่ออก ผมแกะไม่ได้นะ ลองแกะดู ถ้ามุมนี้มันจะได้นะครับ ลองแกะ ก็ยังเอาการ์ดไม่ออกนะครับ เอาการ์ดออกมาแล้วนะ ก็บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ สำหรับการเห็นครั้งแรกนะ แล้วก็มาเปิดกัน อันนี้เป็นลายที่ผมอยากได้พอดีเลยนะครับ เป็นลาย Ultraman Trigger มันติดไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะ นี่พอเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นอยู่นะ ลายแบบสวยมาก อุลตร้าแมนทริกเกอร์นะ ซองต่อไปเลยดีกว่านะ เหมือนเดิมครับ แกะคว่ำหน้า แล้วก็ดึงออกมา ก็ ยังไม่ใช่การ์ดทองนะ ฟึบ ก็ได้เป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ multi-type อีกแล้วนะ ออกซ้ำนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ออกซ้ำก็ช่างมัน เก็บไว้นะ เดี๋ยวจะไปซองต่อไปกันเลย ซองต่อมานะ ก็เหมือนเดิมครับ แกะออกมาก่อน เพราะมันติดเทปมานะครับ คว่ำแล้วก็ เริ่มแกะกันเลยนะ ก็เหมือนเดิมครับ สวยงาม เดี๋ยวจะมาเริ่มดูกันเลยนะว่าได้อะไร ฟึบ ได้เป็นลาย Trigger Dark นะครับ ของ Ignis ก็สวยงามนะ ผมจะให้ดูฟอยล์ลุงก่อนแล้วกัน สวยมากๆ อันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวจะมาแกะนะ อันสุดท้ายแล้ว ชิบ โบ๊ะ ก็ยังคงไม่ได้การ์ดทองนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แต่อยากได้อุลตร้าแมนเซตนะ จริงอยากได้อุลตร้าแมนเซตมาก แต่ก็ลุ้นๆ ว่า <laughs> ซ้ำอีกแล้ว เหมือนเปิดทาโซ่การ์ดเลย ตอนที่เปิดทาโซ่การ์ดก็ซ้ำเหมือนกัน ทริกเกอร์ออก 2 อันแรกเลย แต่พอมาเปิดการ์ดก็เป็น ทริกเกอร์คู่กับดาร์กทริกเกอร์คู่นะ <laughs> แต่ก็ช่างมันครับ มันสวยดีให้อภัยได้ แล้วก็ มันเป็นพลาสติกเนาะ มันก็ทนน้ำด้วย มันทนกว่าการ์ดดราก้อนบอลนะ สำหรับผม การ์ดก็มีความสวยนะ แล้วก็ texture มันเนี่ย ข้างหน้ามันเรียบๆนะ แต่ว่า ตรง ค่าพลังอ่ะ มันจะแอบนูนๆนิดนึงนะครับ ฟอยล์ของเขาก็ สวยงามมากนะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นสักๆนะครับ ก็พรีเมียมนะ รู้สึกว่ามันพรีเมียม แถมตัววัสดุเนี่ยยังเป็นพลาสติกนะครับ บอกเลยว่า ตกน้ำการ์ดก็ไม่เปื่อยนะครับ ถ้างอก็ยังพอดัดได้นะ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าก็อย่าหางอเลยครับ เก็บไว้ดีๆ อย่าไปงอมันเลย เสียของเปล่าๆนะครับ ฟอยล์ก็ สวยจริงๆนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะฟอยล์ทุกใบหรือเปล่า เพราะว่า ผมเปิดได้แต่แบบซ้ำๆไง คลิปนี้ มันดันแบบได้ซ้ำกันเยอะเนาะ เดี๋ยวมาเรียงไว้ก่อน คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์กันคุยได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขนม BIGGA อุลตร้าแมนทริกเกอร์นี้ก็ราคา 12 บาทนะครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ